สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Chubby เดินป่านะคะ คือโดยปกตินะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมารวมกันที่สภ.แม่เมยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดเขตแดนสยามสภ.แม่เมยแม่ตะวอนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง เราจะนั่งรถนะคะ ไปยังจุดชั่งน้ำหนักนะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ และนี่ก็เป็นพวกพี่ๆลูกหาบนะคะ มารอชั่งน้ำหนักว่าของใครเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ก็กำลังชั่งน้ำหนักและเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันต่อนะคะ เพื่อที่จะไปยังจุดเริ่มเดิน เราจะไม่ได้เริ่มเดินจากฝั่งทูเลนะคะ เราจะเดินจากฝั่งม่อนคลุยนั่นเองค่ะ จากจุดชั่งน้ำหนักลูกหาบเมื่อกี้นะคะ เราก็จะนั่งกันมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลย ก็แล้วแต่ว่าคนขับเนี่ยขับเร็วขับช้าเนอะ แล้วก็วันนั้นนะมีฝนตกหรือเปล่า ถ้ามีฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางก็จะไปได้ค่อนข้างยากนะคะ บางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้มาเดินตรงคุยหลวงนี้นะคะ แต่วันนี้เราได้เริ่มเดินที่ป้ายคุยหลวงนี่เลยค่ะ ไปกันค่ะ เราเริ่มเดินกันเลย
เริ่มเลย
เริ่ม10 โมง
ในช่วงประมาณ 2 กิโลเมตรแรกนะคะ ก็จะเป็นดันเนินแบบนี้เลยค่ะ ก็จะชันนิดนึง แล้วก็เหมือนร่างกายเรามันยังไม่ปรับเนาะ ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆ แต่ว่าโชคดีวันนี้นะคะ ก็คือไม่ได้มีแดดแรงอะไร แล้วก็อากาศค่อนข้างดีค่ะ ทำให้เราไม่ค่อยกระหายน้ำเท่าไหร่ ในช่วงที่เราไปนะคะ ก็คือเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนาะ ก็ยังมีดอกไม้สวยๆนะคะ ให้เราได้ชื่นชมนะคะ อย่างในภาพเนี่ยก็คือ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ชื่อว่าดอกเอ็นอาเนาะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ แล้วก็ยังมีดอกไม้ป่าอีกมากมายเลย ใครที่เป็นสายชอบถ่ายรูปมาโครหรือว่าดอกไม้เนี่ยต้องมาเลยนะคะ รูทนี้สวยมากๆสำหรับวันแรกนะคะ ม่อนคลุยไปจอวาเลเนี่ย ก็จะมีทั้งเดินอยู่ในป่าบ้าง เดินลานโล่งบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเดินในป่าซึ่งร่มนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเดินลานโล่งๆเนี่ยวันนี้ก็แดดไม่ออกเลย โชคดีมาก ระยะทางของวันแรกนะคะ ก็คือประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ เราใช้เวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ 4 นะคะ นี่ก็รวมทานข้าวด้วยแวะ ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ เมื่อร่างกายเริ่มปรับตัวได้เนี่ยก็ถือว่าโอเค เพราะวันนี้อากาศดีมากๆ เมื่อเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอแยกตัว Y ให้เราไปทางจอวาเลก่อน และในวันพรุ่งนี้เราจะย้อนกลับมาประมาณกิโลนิดๆ เพื่อไปทูเลค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาได้ 5.5 กิโลเมตร และหลังจากนี้ก็จะเป็นโซนลานโล่งๆร้อนๆแล้วนะคะ อีกประมาณ 500 เมตรเราก็จะถึงลานกลางเต็นท์จุดสูงสุดที่เราเรียกกันว่าดอยจอวาเลนะคะ ที่เป็นที่หมายของเราในวันนี้นะคะ แล้วเราก็ จะพักกันที่นี่ในคืนนี้ แล้วก็ไม่มีที่อาบน้ำวันนี้ก็คือซักแห้งค่ะ Morning วันที่ 2 ค่ะ เช้านี้นะคะกับการ อยู่บนยอดจอวาเล ทะเลหมอกก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าอากาศดีมากๆเลย แค่เมื่อคืนได้นอนหลับสบายไม่มีฝนไม่มีพายุเนี่ยก็ดีมากๆแล้วค่ะ เพราะว่าตอนที่กิ๊กมาเนี่ย เขามีประกาศพายุเข้านั่นเอง แล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าฝนตกทุกวันไม่หยุดเลย หนูจะขึ้นกันได้ไหมอะไรเงี้ย คือเราก็ลุ้นตลอดว่าเราจะเจอฝนไหม แต่เราก็รอดมาได้ โชคดีโชคดีแบบโชคดีอะ
ไปแคมป์ 2 ทูเลนะคะ เราเริ่มออกจากจาวาเลกันแล้ว สวย
โอเคไปกันต่อเดี๋ยวเราจะไปทูเลกันนะคะ เราก็เริ่มเดินกันสายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดาคนไม่เยอะไม่ต้องรีบมาก อากาศก็ค่อนข้างดี แต่ว่าก็จะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินในป่าทึบเหมือนวันแรก แล้วก็ระยะทางก็แค่ 3.5 กิโลก็เลยไม่ได้รีบกันนะคะ เราก็จะเดินตามสันเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 4-5 ลูกได้นะคะ เป็นลูกเล็กๆสั้นๆ แต่ว่าเนินก็ชันเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
ไปกับเนินนี้ วิ่งขึ้นแม่งเลยทุกคน ดูดิ วิ่งไม่ไหว เดินเถอะ บ้าบอมาก เนิน สูงมาก สูงไปไหนก่อน เดินริมหน้าผาแล้วทุกคน ร่วงไปตุยเลยนะ
สวยมากเลยข้างล่าง
ใช่ แต่ว่า มัน มีหมอกซัดขึ้นมา
คือวันนี้ที่เดินนะคะ อารมณ์คล้ายๆเขาช้างเผือกเลย มันจะเป็นภูเขาโล้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโชคดีที่แดดไม่ออกนะคะ ก็เลยเดินสบาย ก็เดินมาสักพักก็ถึง แล้วนะคะ ป้ายดั้งเดิมของทูเลเป็นจุดสูงสุดนะคะ ก็จะเตี้ยกว่า จอวาเลนิดนึง ก็จากป้ายนี้ก็เดินไปอีกประมาณนิดนึงอ่ะ 500 เมตรเนาะ ก็จะถึงลานกลางเต็นท์แล้วค่ะ ข้างหน้านะคะก็เป็นลานกลางเต็นท์ของดอยทูเลแล้วค่ะ วันนี้เราจะได้อาบน้ำกันแล้วนะคะ เพราะตรงนี้มีน้ำตกให้เราไปเล่นเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะกางเต็นท์ริมลำธารได้เลย แต่ว่าเราเลือกที่จะนอนบนลานสีขาวๆด้านหน้า เพราะว่ามันมีเน็ตให้เล่นนั่นเอง โอเคในที่สุดนะคะเราก็มาถึงแล้ว นะคะ ดอยทูเล เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปกางเต็นท์กัน ก่อนที่ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้มันมีเขาแปลกๆนะคะเดี๋ยวเรารีบกางเต็นท์กัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำค่ะ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะเอาของเข้าเต็นท์เรียบร้อยเราก็เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปอาบน้ำกันที่น้ำตกทูเลนะคะระยะทางจากลานกางเต็นท์ไปเนี่ยก็ประมาณ500เมตรค่ะแต่การที่เราจะไปเนี่ยจะต้องมีพี่ลูกหาบนำไปเท่านั้นนะคะเขาจะไม่ปล่อยให้เราไปโดยลำพัง และเขาก็จะรอจนกว่าเราจะอาบน้ำเสร็จเขาก็จะกลับมาพร้อมกับเราซึ่งถือว่าเขาก็ safety เราแล้วก็ดูแลเราดีมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่ ก็จะแอบมีจุดที่ลื่นและชันอยู่นิดนึงนะคะก็ต้องระวังดีๆด้วยนะ มาถึงแล้วนะจ๊ะ น้ำตก กับ อีแตะของกัญญากร จะรอดไหมวะเนี่ย แต่ก็คือ ยังอยากถ่ายอยู่ ทุกคนก็กำลังเดินลงไปนะจ๊ะ น้ำตกตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันมันจะเป็นช่องเข้าไปแบบนี้เนาะเราก็ต้องลุยเข้าไปน้ำก็ลึกประมาณเอวนะคะ ด้านล่างนี่เป็นหน้าผาเลยนะต้องระมัดระวังนิดนึง ขอบอกว่าน้ำเย็นมากเย็นแบบเย็นเจี๊ยบอะแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่แบบ เห็นน้ำตกแล้วก็คือพุ่งเข้าใส่ นั่นก็คือยายธงนั่นเอง หลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็มาทานข้าวแล้วก็
ลงอะไรได้บ้างเนี่ย
คณิตคิดเลขกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเข้านอนนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะ นี่ก็เป็นระหว่างทางที่เราจะเดินกลับกัน เส้นทางระหว่างทูเรไปหมู่บ้านแม่จะวางนะคะระยะทาง7กิโลเมตร 90% นี่คือการเดินลงเนินนะคะมีดันเนินนิดๆ
โอ้ <laughs> หนาวนะ
สำหรับตัวนี้กิ๊กให้ชื่อว่าสเตซี่นะคะแต่เป็นตัวผู้นะ ก็คือตามกิ๊กตั้งแต่ที่แคมป์ยันเกือบถึงหมู่บ้านน่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงพันขาพันแข้งไปตลอดทาง
ไปน้ำ เร็ว ไป แรงดิ ไปเร็วน้ำ เอาของ ร้อนอ่ะ ดื่มน้ำเปล่า เดี๋ยวแบ่งให้ บอกแล้วหิวน้ำ เอ้า หมดขวด
เอาเปิดแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
ให้ เดินป่านะคะ เจอ วัวภูเขาเหรอ <laughs> ก็ลงมาจากดอยทูเลแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่หมู่บ้านค่ะ ก็ระหว่างทางก็จะเป็น วิวนา ขั้นบันไดหรือเปล่า ก็ขั้นบันไดอยู่เล็กน้อย แต่ไม่ขั้นบันไดมากมายนะคะ กำลังเขียวขจีเลย เดี๋ยวเราจะต้องเดินไป เพื่อที่จะ ไปต่อโฟวิวนะคะ
โอเคอีก 200 เมตรสุดท้ายเราก็จะได้กินเป๊ปซี่เย็นๆกันแล้วนะคะ มีคนหิวแหละ รีบเดินไปไม่รอเลย สุดท้ายนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากสำหรับทริปนี้ที่กิ๊กได้ไปเห็นมานั่นก็คือ ขยะบนยอดดอยเยอะมากๆ เป็นขยะที่เราไปเสียบไว้ตามต้นไม้ แล้วก็บางทีก็ตั้งใจทิ้งเลยอะคือรู้สึกแย่มากๆ เราพร่ำบอกตัวเองว่าเราคือนักเดินป่า แต่เรากลับ ทำลายป่าซะเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าไปป่าแล้วไม่สามารถที่จะดูแลขยะในมือตัวเองได้เนี่ย ก็อยู่บ้านเถอะค่ะ อย่ามาเดินป่าเลย ถ้าจะมาเดินป่าก็รักป่ากันเยอะๆ ให้มันสมกับการที่เราเรียกตัวเองว่านักเดินป่านะคะ